สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากกินเมนูน้ำพริกแซ่บๆ เนาะจ้ะ หมวยได้มันกุ้งเสวยมาตราพ่อขวัญเนาะจ้ะ ก็เลยสิมาเฮ็ดน้ำพริกกุ้งมันกุ้งเสวยแซ่บๆ เนาะจ้ะ สู่พี่น้องกินนี้ ก่อนอื่นก็ไปตลาดซื้อกุ้งซื้อผักมาพี่น้อง ได้กุ้งมาเฮาก็เอามาล้างเนาะจ้ะ เอาขี้ออกเนาะจ้ะ ล้างล้างล้าง ทำความสะอาดให้เพิ่นสะอาดเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เอามาเตรียมเฮ็ดน้ำพริกกันจ้า มาเฮ็ดน้ำพริกกันเลยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็คือเอาพริกหอมแดงกระเทียมมาคั่วเนาะจ้ะ คั่วจนเกรียมค่ะพี่น้อง ให้หอมเลยจ้ะ จากนั้นก็เอากุ้งมาลวกค่ะพี่น้อง เพิ่มความนัวลงไป ความหอมลงไปด้วยมันกุ้งเสวยตราพ่อขวัญเนาะจ้ะ นี่หอมแฮงค่ะพี่น้อง จากนั้นเอาเครื่องที่เฮาคั่วไว้มาตำค่ะพี่น้อง ตำบ่ต้องแหลกแฮงเด้อจ้ะ พอหยาบๆ เนาะ จากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปจ้า เพิ่มความนัวด้วยมันกุ้งเสวยตราพ่อขวัญ อันนี้ก็คือแซ่บแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องปรุงเพิ่มเลยจ้า พอจากนั้นก็ใส่ส้อมหอยซอยหอมลงไป เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานจ้า เป็นตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง น้ำพริกกุ้งมันกุ้งเสวยเนาะจ้ะ ใส่มันกุ้งเสวยตราพ่อขวัญเนาะจ้ะมื้อนี้ นี่หอมแฮงค่ะพี่น้อง พอดีไปเห็นมันกุ้งเสวยเป็นตาแซ่บตาแซ่บในรายการ MasterChef Thailand เนาะจ้ะ หมวยก็เลยสั่งออนไลน์มาค่ะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ เพื่อแบบผู้ใดอยากเห็นขวดเห็นหยังนะ เพื่อไปสั่งกินตามเนาะพี่น้อง มันกุ้งเสวยตราพ่อขวัญเด้อจ้ะ นี่ น้ำพริกกุ้งไว้ใส่กุ้งแบบจุกๆ เป็นโตค่ะพี่น้อง หอมมันกุ้งมาก พี่น้องเคยกินแบบกุ้งแม่น้ำที่แบบ กุ้งแม่น้ำย่างที่แบบมันกุ้งอยู่บนหัวจุกๆ ไหม แบบนั้นเลย กลิ่นคือแบบดีมาก อร่อยมาก
สีสัน
เลิศ หอมๆ นัวๆ ฟิน
ตอนผัดเนาะ แบบหอม หอมมันกุ้งแฮง
ตากล้องกับน้ำลายแตกเลยพี่น้อง มะเขือม่วง กินกับข้าวสวยร้อนๆ เนาะจ้ะพี่น้อง กับผักสดกรอบๆ เย็นๆ แซ่บมาเย็นๆ แซ่บ ขอกินข้าวก่อน หอมนัว
กุ้งเป็นโตๆ เลย
แม่น เพราะว่าบ่อยากตำแหลกนะพี่น้อง เอาแบบว่าให้มันมีเท็กเจอร์ได้เคี้ยวเนาะ กินไปยิ้มไปบ่มีหยังเลย มันแซ่บ อร่อยมาก แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง และที่สำคัญเนาะจ้ะ หาซื้อได้ง่ายแฮงเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่สะดวกออกจากบ้าน ก็สั่งออนไลน์ค่ะพี่น้อง คือหมวยนี่ สั่งมากินค่ะ ถ้ารับอยู่เฮือนเลย หรือว่าผู้ใดสิแบบไปซื้อในห้างเนาะ นำโลตัสสิก็มีเด้อค่ะพี่น้อง สะดวกมาก ควรมีติดบ้านนะคะ ผู้ใดบ่อยากเฮ็ดเป็นแจ่วน้ำพริกกุ้งคือหมวยกะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ช่วงนาทีเร่งด่วนก็ได้เด้อจ้ะ อร่อยเหมือนกัน นี่พี่น้อง กุ้งเป็นโตเด้อจ้ะ แล้วก็อะไรรู้ไหมคุณดา
พริกโดดบ่
แม่น นี่
ไปเลย
ไปค่ะ อื้อหือ หอมมันกุ้งบ่ขิวเด้อพี่น้อง หอม หอมก็คือหอม มันกุ้งเสวย มันปูเสวย ไอเทมเด็ดเพิ่มความนัว กินกับอะไรก็อร่อย เพิ่มรสชาติให้อาหารค่ะทุกคน จะบอกว่าควรมีติดบ้านเด้อจ้า แซ่บแน่นอนจ้า